สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพอกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ กินข้าวด้วยกันเด้อครับเด้อ จัดมาสองกล่องครับอยู่ อำเภอดำเนินสะดวกครับอยู่ราชบุรีเด้อ ไปภารกิจ จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรีครับแล้วก็สิไปจบอยู่ อำเภอปรานบุรีแล้วก็อำเภอทับสแกครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับยาวครับภารกิจมื้อนี้ สั่งสองกล่องนะครับกินสองกล่องเลยมื้อนี้ จัดเลยครับ ได้ กะเพราหมูครับกับไอ้ข้าวมันไก่ด้วยมา แซ่บง่ายๆครับกินนำกันเด้อ ไปแปดล้านครับหาจะได้สี่ครับ วันนี้ก็จะไปอยู่ อยู่ชะอำครับ ชะอำสองล้านแล้วก็สิไปประจวบครับบัดนี้ ไปอำเภอปรานบุรี แล้วก็ อำเภอทับสแกครับ นะครับเด้อ ง่ายๆครับ กินไปนั่งคุยไปนั่งครับในรถนี่แหละครับอยู่ ดำเนินสะดวกครับจังหวัดราชบุรี ลงของแล้วนะครับบ่พากันสิกินกินข้าวครับบัดนี้ สองกล่องเด้อครับจัดทีเดียวเลยครับมาเด้อกินนำกันเด้อกินแล้วผ่าเด้อ ข้าวมันไก่ครับสิกิน สิลำมันนี่ก่อนเด้อครับ สิลำผัดกะเพราก่อน มาครับมาแซ่บๆเด้อ กินน้ำรถนอนรถคือเก่าครับ แซ่บเสย หมูก็จัดสองกล่องคือกันครับคนละสองกล่อง แซ่บอยู่ครับ อยู่ข้างร้านส่งของอะไรครับ มาราชบุรีกับ มาส่งร้านนี้ก็กินนะเพื่อนนี่แหละครับ ข้าวกล่อง แซ่บคือเก่า ง่ายๆครับมาเด้อมาเด้อ เปลี่ยนให้หมู่ครับครับ กินแล้วพากันสิ พักผ่อนครับ มาจากโรงงานกลางคืนครับ หาก็เปลี่ยนได้เวลาเปลี่ยนครับ แปดชั่วโมง แล้วสองกล่องนะครับภูเขาเนี่ย แซ่บเฉย นานๆที่ได้ไปภาคใต้ครับ แล้วก็ได้ไป เรียบร้อยครับ ขอมันไก่ต่อ ข้าวมันไก่ข้าวจอน้ำซุปจะน้ำครับ นี่ครับชีวิตของขับรถครับ ยืมรถน้อมรถคือเก่า ง่ายๆครับ จอดกินยากครับ ไปก็ต้องจอดกินอยู่ปั๊มอย่างเดียวครับเพราะข้างทางจอดบ่ได้ครับ ต้องไปจอด อันตรายครับจอดบ่ได้ สิบล้อก็ต้องไปจอดตามปั๊มครับตามที่ลงของได้อยู่ครับใหญ่ๆ แต่ว่าอันตรายคนอื่นครับ ก็มีกฎจราจรเขาอยู่ครับเขาบอกให้จอดครับ จอดก็ต้องหาที่ปลอดภัยกว้างๆครับมองที่ บ่แม่นซุ่มซ่นนะครับส่วนมากเขาปั๊มครับ ไม่เคยจอดหรอก ปั๊มเลยก็ ซื้อเครื่องดื่ม ซื้อเครื่องดื่มซื้อในปั๊มครับ อันนี้แกยากสิได้กินอยู่บ่
สามชิ้น
แกยาก
แซ่บ
นี่ยัง
แซ่บอีหลี
จะได้กัดก้นหมดเลยครับแกบ่ได้ อืม กัดก้นเลย อืม ใส่เลย น้ำซุปก็ใส่น้ำกันหมดเลย ซุปก็ใส่น้ำกันเลย กินบ่มีถ้วยครับทรมาน มีข้าวกล้องก็ได้
โอ้เข้าเลยว่ะ
สดน้ำซุปก่อนด้วยครับ นี่แหละบ่มีถ้วยข้าวถุงเนี่ย นะครับ ขอมันไก่ต่อครับขอมันไก่ จัดต่อ ปลาจะเอาใส่น้ำจะหน่อยครับน้ำมัน นี่ละ แปดร้อยโลครับเที่ยวนี้ครับ แปดร้อยโลแปดล้านครับไป ไล่มาแต่นครปฐมหมดเลยครับ แล้วก็ราชบุรี ดำเนินสะดวกแล้วก็สิไปหัวหินครับสองบ่องแล้วก็ นี่ไป อำเภอปรานบุรีเลยครับทับสแกสุดท้ายครับอำเภอทับสแก ไปประจวบคีรีขันธ์ หมูกินก่อนนะครับ เปลี่ยนมาเนี่ย หมูครับ กัดคนกินนะครับน้ำซุปมัน ไปเลยครับ จัดไป แซ่บเสย อืม สองกล่องอิ่มแล้วครับ กินน้ำรสนี่แซ่บครับ กินยังก็แซ่บกินแจ่วปลาแดกก็แซ่บข้าวเหนียวครับ มันหิวครับอยู่รถนี่ มันก็อยู่ห้องเลย แซ่บเฉย ว้าย สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด ผัดกะเพราครับกะเพราหมู แล้วก็ ข้าวมันไก่ครับสองกล่องครับจัดเต็มเลยครับอยู่อำเภอ ดำเนินสะดวกครับ เลี้ยวซ้ายนี่เป็นตลาด ตลาดน้ำครับดำเนินสะดวกเด้อ แล้วก็ สิไปออกจากนี้แล้วก็สิไปชะอำครับบัดนี้ มาแปดล้าน มาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้บ่พลาดเด้อครับเด้อบ่พลาดตอบซ่ากะขอโทษขออภัยครับทุกคลิปบ่พลาดสิพยายามเบิ่งเบิ่งหมู่กันแหละครับเขาไปเบิ่ง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อครับเด้อ ก็ คอมเมนต์มาทักทายมาเล่นมาติชมได้เด้อครับเด้อ ก็ บ่ยังหลายหรอกครับอิ่มครับ ก็เดินทางต่อไข่หมูครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ไปก่อนข้างนอกครับ ไปนะครับเดินทางด้วยครับ